ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านเลยนะครับผม ก็วันนี้ครับพบกับช่องพัน Fishing Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะออกไปตีปลาช่อนดูนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะไปลองรอกนะครับเนี่ยครับรอกอ่า Ashino นะครับ Ashino Ku นะครับ เบอร์ สองพัน นะครับ ก็ที่ที่แล้วก็ออกไปตกทะเลมานะครับ แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวลองไปตีปลาช่อนดูนะครับ ใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ร้อยเมตร ได้เต็ม spool พอดีแล้วครับแล้วก็คันก็ใช้คันล็อกกี้นะครับ เวทยา หกจุดหก ฟุต เวท สิบ ยี่สิบ ปอนด์นะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ ก็จับคู่กันครับ ก็กำลังดีนะครับ นี่คันลงตัวพอดีนะครับ ความสวยนะครับ อ่า นะครับ ก็ทั้งชุดนี้ ทั้งชุดนี้นี่ ไอ้คันเนี่ยผมได้มาตอนนั้นวันงาน fishing นะครับ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็รอกอีก สี่ร้อย กว่าบาท ชุดนี้ หนึ่งพัน มีทอนนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็เอาไว้ตีกบยางนะครับ กบยางแล้วก็กบตีนเตะอะไรเงี้ยนะครับ ผม อ่านะครับ ก็เดี๋ยวไปไปลุยกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงหมายถึงหมายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูเอ่อนี่ครับ กบยางก่อนนะครับ กบยางนะครับ ประมาณห้ากรัมนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวลองดูกบยางก่อนนะครับหมายก็ประมาณนี้นะครับ หมายนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ อ่า นี่คือหมายนะครับผม ก็มีมีปลาขึ้นบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับกบยางนะครับอันนี้ตีสวนลมนะครับ ตีสวนลม อ่า อันนี้ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินบ่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็การส่งสายสวนลมนะครับทำได้ดีนะครับ เนี่ยไปไกลอยู่นะครับ เนื่องจาก spool มันเป็น spool แบบยาวนะครับ ขอบ spool นะครับ เดี๋ยวลองตีตามลมดูนะครับ โหตามลมไปไกลมากครับ จริงๆเบอร์หนึ่งพันก็พอแล้วนะครับงานปลาช่อนนะครับ เพราะอันนี้เบอร์สองพันผมรู้สึกว่ามัน งานสลับงานปลาช่อนมันมันใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนจุดกันสักเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าอันนี้ก็เดินขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ยังใช้กบยางอยู่นะครับ น้ำหน้าเดินหนอนมากเลยเดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนเป็นเดินหนอนสักหน่อยนะครับขอบริมขอบริมฟุตบาทฝั่งนี้ครับ ขอบริมคลองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนจุดไปต่อนะครับผม ดีครับ กัดบ้างไหมครับ <laughs> กัดบ้างไหมครับ
ได้ได้ถึงสิบตัวปะ
ไม่ถึงครับ
สี่ห้าตัว
สองสามตัวครับ
ปลาชะโดได้ไหม ปลาช่อน
ครับ
ป่าเนี่ยนะ
ครับก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น อ่าเปลี่ยนแนวนะครับเปลี่ยนเป็นเท็กซัสดูนะครับ น้ำนิ่งๆแต่ก็มีลุ้นนะครับแต่ไม่รู้ <laughs> จะโดนหรือบ้างหรือเปล่านะครับ กี้เหมือนฟองขึ้นเลยนะครับ เมื่อกี้เหมือนสะดุดอะไรสักอย่างตรงนั้นนะครับแล้วเหมือนฟองฟองมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับ เดินหนอนเดินหนอน เผื่อมีลุ้น อ่าครับก็มาสรุป รอกสปินอาชิโน่ คูสองพันนะครับผม ก็หลังจากไปใช้ทริป งานน้ำเค็มมานะครับก็ปรากฏว่าสอบผ่านนะครับสอบผ่านนะครับนี่ในเบอร์ สองพัน นะครับก็ไป cast ปลาสีขนนะครับมานะครับมานะครับไปใช้งานทะเลน้ำเค็มมาหนึ่งวันนะครับจะมีเสียงลูกปืนบ้างนะครับในรอกใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนงาน เอาไปตีเหยื่อโดยใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับงานตีปลาช่อนนะครับทั้งสองงานเนี่ย งานทะเลผมใส่สาย ศูนย์จุดแปด แล้วก็ปลาช่อนนะครับลอง ใส่สาย หนึ่งจุดห้า นะ พี อี นะก็ แทบจะไม่มีสายอ้วกไม่มีเลยนะครับสายที่เป็นอ้วกไปเป็นกระจุกนะครับตรงนี้นะครับไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของระบบการทำงานอื่นๆระบบเบรกก็ทำงานได้ราบรื่นดีนะครับราบรื่นดีลูกปืนใน line roller นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับลูกปืนใน line roller ที่มีอยู่สองตลับเนี่ย ผมแนะนำว่าให้หยอดน้ำมันเพิ่มนะครับหยอดน้ำมันเพิ่มก่อนใช้งานแล้วก็ทาจาระบีในเบ้าต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับก่อนไปใช้งานน้ำเค็มนะครับอ่านะครับ ก็เท่านี้เองครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จาระบีก็จะเป็นตัวช่วยกันไอน้ำเค็มมาก่อนนะครับในข้างในชิ้นส่วนต่างๆนะครับนี่ผมก็หยอดไว้เรียบร้อยแล้วครับหลังจากวันที่ผมกลับมาจากทริปที่แล้วนะครับอ่านะครับผมก็ service เรียบร้อยแล้วนะครับหลังการใช้งานนะครับสำหรับงานปลาช่อน ผมแนะนำให้ใช้เบอร์ หนึ่งพัน ก็พอนะครับ อ่าเบอร์ หนึ่งพัน ก็เพียงพอแล้วเหลือๆนะครับส่วนถ้าจะเอาไปตีปลาหมึกนะครับก็เป็นเบอร์ สองพัน นะครับได้เลยนะครับส่วนถ้าใครจะ เอาไป cast ชายฝั่งนะครับเล่นปลาไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นกับคัน weight แข็งๆเช่น สิบห้าถึงสามสิบ ปอนด์หรือว่า สิบถึงยี่สิบห้า ปอนด์ขึ้นไปนะครับก็แนะนำให้ใช้เบอร์ สามพัน ดีกว่านะครับเบอร์ สามพัน ดีกว่า เพราะว่ามันจุสายได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็อ่า body ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอ่านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับรุ่นนี้นะครับถึงจะเป็นแขนเสียบแต่ว่า ก็ใช้งานได้นะครับอ่าใช้งานได้แต่จริงๆแล้วรุ่นนี้ผมอยากให้เขา ทำเป็นแขนเกลียวมาเลยนะครับว่าทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะครับก็โอเคนะครับสำหรับรอกรุ่นนี้ครับผ่านนะครับราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับก็ใช้งานได้ครับ ใช้งานทั่วไปได้สบายๆนะครับก็หมั่นดูแลรักษาหน่อยนะครับผมอ่านะครับเพราะว่าวัสดุต่างๆเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่ได้ดีเท่ารอกที่มันราคาที่มันสูงขึ้นนะครับอ่าก็ต้องดูแลรักษากันดีๆนะครับ จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับผมอ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ